आओ यादहरू आओ, मनिदाएको छैन कोल्टे फेर्दैछु। आओ यादहरू आओ, मनिदाएको छैन कोल्टे फेर्दैछु।
ครับ สวัสดีครับ ที่นี่เป็นที่แรกนะครับที่หลายท่านคงสงสัยว่า เอ๊ะ วันนี้ผมมายืนณตรงนี้เนี่ยบรรยากาศแปลกๆ ไม่ต้องแปลกใจครับ วันนี้เราพาท่านมาเที่ยวชมประเทศหนึ่ง ซึ่งหลายคนไม่มีโอกาสมาเที่ยวคือประเทศเนปาลครับ และประเทศนี้แหละครับที่มีอารยธรรมโบราณเยอะแยะมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่ทุกสถานที่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นที่สำคัญนะครับสำคัญอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ตอนนี้นะครับอยากให้รู้จักสถานที่นี้ก่อนเพราะตรงนี้เนี่ยวันนี้ชาวจอยคอยซึ่งเราพาคณะมาร่วม หกสิบ ท่านเนี่ยนะครับ มาเที่ยวที่นี่ซึ่งเป็นที่แรกที่เรามาเที่ยวเป็นวัดสยาสยาวัมภูวนาถนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความเก่าแก่เหมือนกัน เก่าแก่ยังไงเดี๋ยวถามคุณสุทินเลยครับ คุณสุทินช่วยแนะนำหน่อยตรงนี้เป็นไงครับ
ครับ ครับผม เอ่อประเทศเนปาลครับทุกที่ที่ไปเที่ยวกันเนี่ยจะเป็น World Heritage เป็นมรดกโลกหมด
อืม
จุดแรกเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเราตั้งใจจะพาคณะจอยคอยมาที่นี่เพราะว่าวัดนี้คือวัดสวายภูวนาถซึ่งเป็นถือว่าเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และยังอยู่ในประเทศเนปาลเขาว่ากันว่าตามตำนานเนี่ยพระพุทธองค์เคยเสด็จมาที่นี่บนยอดเขานี้จะสร้างเจดีย์เอาไว้
อืม
แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นวัดเดียวที่คนเนปาลจะมาไหว้พระกันมาก เพราะว่าเป็นวัดที่ผสมผสานระหว่างฮินดูกับพุทธนะครับ
อืม
เพราะที่นี่เขาส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดู แต่ศาสนาพุทธก็ยังไหว้พระกันอยู่ ก็ยังมีเป็นพุทธแบบมหายาน ซึ่งจะมีรูปเรื่องราวต่างๆ เดี๋ยวต้องไปดูกันด้านบนอีกทีหนึ่ง เพราะว่าข้างบนนั้นเนี่ยจะมีเจดีย์เก่าแก่อายุหลายร้อยปีนะแล้วก็
อืมแล้วก็โอเคแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
สำหรับที่นี่นะครับเป็นประเทศที่หลายคนนะครับ
นะครับ
ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมาเที่ยวอะไรกัน แล้วก็ความเก่าแก่ความขลังที่นี่เป็นอย่างไรไปดูซิว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่น่าสนใจ แต่ตอนนี้อยากให้ดูบรรยากาศครับ ซึ่งตอนนี้นะครับด้านนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่หลายคนกำลังถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไปฝากพี่น้องชาวจอยคอยทางบ้านนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูครับข้างบนมีอะไรนะครับ ไปแล้วครับตามผมมานะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ชาวจอยคอยนะครับซึ่งมาทริปการท่องเที่ยวประเทศเนปาลนะครับเป็นวันแรกของการเดินทางมานี่นะครับและสถานที่นี้ที่เป็นที่แรกนะครับเป็นวัดสวายัมภูวนาถนะครับซึ่งคณะของเรานะครับประมาณหกสิบท่านเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับได้มีโอกาสมาเที่ยวกับคณะของเราก็คือชาวจอยคอยพวกเขาได้มาเที่ยวในทริปนี้เนี่ยเป็นวันแรกแล้วก็กำลังจะถ่ายรูปกันนะครับทักทายพ่อแม่พี่น้องทางบ้านหน่อยครับ ครับและด้านหลังของผมเนี่ยนะครับถ้าเรามองไปด้านหลังนี่เป็นเจดีย์เก่าแก่ที่สุดในโลกก็ว่าได้เพราะ พันหกร้อย ปีมาแล้วนะครับ อ่าเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวให้ไกด์ของเรานะครับคุณสุทินนะครับซึ่งถาม
ครับ ครับ
ไกด์ท้องถิ่นมาแล้วนะ
<laughs> ได้ครับ
มีข้อมูลพอสมควรอธิบายคร่าวๆให้คณะเราฟังด้วยครับ
ครับ โอเคอันนี้วัดนี้ มีตั้งแต่ ศตวรรษที่สี่ศตวรรษที่สี่ของคริสต์เนี่ยก็คือพันห้าพันหกร้อยปี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเจดีย์ลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ผสมผสานระหว่างฮินดูกับพุทธอย่างตรงกลางนี่คือพุทธเราเลยเห็นไหมฮะจะมีแล้วก็ที่บอกว่าความศักดิ์สิทธิ์มากเนี่ยก็คือมีพระตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พระพุทธองค์แล้วก็มาจนถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชที่เริ่ม มีพระออกมาเผยแพร่ศาสนาและจนมาถึงยุคหนึ่งที่เจ้าเมืองแถวนี้เนี่ยพยายามจะสร้างบารมีเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์มาที่นี่แล้วเนี่ยก็จะบอกว่าที่นี่คือที่ที่จะทำให้พุทธศาสนาสืบต่อไปได้นะครับแล้วก็สามารถจะอยู่ต่อได้จนถึงวันนี้นะครับมันไม่ใช่มีแต่เมืองไทยเราหรือที่ศรีลังกาที่เดียวที่นี่ก็เป็นที่ที่พุทธศาสนาถึงจะอยู่น้อยนิดตามเปอร์เซ็นต์เขาแต่ก็ยังถือว่ามีพุทธศาสนาและเจดีย์องค์นี้เนี่ยเป็นเจดีย์ที่สำคัญมากเหมาะกับพวกเราชนะจอยคอยที่ทำไมว่าลงเครื่องเราถึงพามาที่นี่เลยเพื่อมาไหว้พระขอพรเดี๋ยวเราไปเดินทักษิณาวัตรกันสามรอบในรอบๆนั้นจะมีกระบอกมนต์ให้หมุนไปตามที่เราเดินหมุนไปด้วยหรือเราจะไหว้ไปเรื่อยๆก็ได้สามรอบ กลับไปได้เป็นเพรสิเดนต์หมดทุกท่านเลยครับ <laughs>
ครับและนี่แหละครับก็คือบรรยากาศวันแรกที่เราพาคณะมาเยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกครับว่าวันจากวันนี้แล้วมีอะไรที่น่าสนใจที่อยากให้ชาวจอยคอยของเรานะครับทางบ้านได้มีโอกาสได้ชมสถานที่ณที่นี่ครับประเทศเนปาลครับติดตามชมครับ
ครับโอเค ไป
มาหาน้ำสวดอิติปิโสสามรอบ
ไปไหว้พระ
ครับแล้วก็อีกสถานที่หนึ่งนะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ครับตอนนี้ที่เราอยู่ที่เนปาลเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่เมืองกาฐมาณฑุเนี่ยนะครับ และตรงนี้ครับที่เรายืนนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็พันห้าร้อยกว่าปีมาแล้ว ครับบรรยากาศตอนนี้ผู้คนก็กำลังเดินรอบๆเจดีย์นะครับถ้ามองด้านนี้นะครับเราจะเห็นเจดีย์นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามี ต้องบอกว่าเหมือนธงเนี่ยนะฮะห้าสีเนี่ยจริงๆไม่ใช่อะไรนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ของธาตุทั้งห้าก็คือดินน้ำลมไฟเนี่ยของเราเนี่ยนะครับคล้ายๆของเราแต่นี่แหละครับที่ท่านจะเห็นว่ามีดวงตาเห็นเนี่ยนะครับ หลายคนก็คงสงสัยครับก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับเพราะว่าจริงๆเรามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาก็มีเรื่องให้เราคิดเยอะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของการที่ เจดีย์ได้บ่งบอกถึง การมีดวงตาเห็นธรรมก็บรรลุธรรมที่นี่แหละครับก็เพราะฉะนั้นนี่เจดีย์ก็คือ ดวงตาเห็นธรรมที่ท่านเห็นตรงตรงนี้แหละครับและนี่ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับที่ เราท่านผู้ชมเนี่ยครับมาดูกันว่าบรรยากาศวันนี้นะครับโดยเฉพาะคนเนปาลกำลังเดิน รอบๆเจดีย์เนี่ยครับว่าบรรยากาศเนี่ยเขาเดินกันเพื่ออะไรก็คือเดินเพื่อภาวนา เพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่า ครั้งหนึ่งมาที่นี่แล้วเนี่ย จะได้อะไรกลับไปหรือว่าได้พบกับความสำเร็จในชีวิตบ้างนะครับนั้นเวลาเขาเดินเนี่ยนะครับก็จะใช้มือแตะเหมือนระฆังหมุนเนี่ยนะครับเพื่อให้มันหมุนเหมือนกับชีวิตที่หมุนไปเนี่ยนะครับเดินไปรอบๆนะครับนั้นท่านดูนะครับว่าตอนนี้ผู้คนก็มาที่นี่ก็ต้องมาเดินแล้วก็มาภาวนานะครับเดี๋ยวผมคงต้องไปเดินเขาบ้างครับตามมาเลยครับ
आँसु त झर्यो झर्यो मुटु त नचुडाना, घाउ त लाग्यो लाग्यो नुन त नछराना, माया त मार्यो मार्यो माया त मार्यो मार्यो भो अब हल्ला नगरना, भो अब हल्ला नगरना।
त बिझ्यो बिझ्यो बिस्ताना भर।
ครับและนี่แหละครับที่เรามาจุดนี้เนี่ยนะครับเราจะได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่หลายท่านนะครับ จะได้สัมผัสก็คือเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาโดยเฉพาะดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนที่ คลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่มีแต่ความเชื่อและความเชื่อเนี่ยนะครับที่นำมาซึ่งความศรัทธาที่หลายคนนะครับมาที่นี่ก็คือ การมาค้นพบ แล้วก็แสวงหาความเชื่อและความศรัทธาที่เราได้เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ และทั้งหมดครับนี่คือเรื่องราวที่เราจะนำเสนอจากนี้ไปในเรื่องราวของที่นี่ครับที่เนปาลครับ
यो नजरमा आँसु नदेऊ प्रिय, चाहन्छु म तिमीलाई नै, बिन्ती बुझन ओ प्रिय, थाकेको यो नजरमा आँसु नदेऊ प्रिय, चाहन्छु म तिमीलाई नै, बिन्ती बुझन ओ प्रिय। तिम्रो हाँसोमा मेरो।
นี่ติดมาส่องทิฟฟานี่ใช่ไหม
ใช่นึกว่าติฟานี่
ญี่ปุ่นก็ไป
ไม่ติดนะ อ่าโชว์หน่อยสิเปิด โชว์หน่อย อ๋อวิดีโออ่ะวิดีโอ
ครับและนี่แหละครับสำหรับอาหารจานแรกในเนปาลนะครับในเมืองกาฐมาณฑุนะครับและนี่เป็นอาหารพื้นเมืองที่อยากให้ท่านได้เห็นหน้าตาครับ โดยเฉพาะจานเนี่ยนะครับใช้จานทองเหลืองนะครับถ้าเรานึกไปนึกมาก็เหมือนกับฝาบาทนะครับ และข้าวเนี่ยเป็นมัสมาติอย่างดีนะ ก็ ถ้าดูจากเนื้อข้าวนี่ก็ละเอียดหน่อยนะ
โอ้ยลุงไม่สนเลย
มีผัก มี
กุนเชียงเลย
ผมไม่รู้ว่านี้เป็นอะไรนะครับแต่ว่าดูเหมือนหน้าตาถ้ามองนี่ก็คือเหมือนกับพืชอะไรสักชนิดหนึ่งนะครับเป็นรากไม้เลยไม่แน่ใจ
เหมือนมัสมั่นเลยลุงไก่ เหมือนมัสมั่น
อันนี้เป็น เนื้อหมูนี่ก็เป็นหมูป่านะครับผัดเผ็ด
ไหนมาทางไหนไม่เห็นได้เลย
นะฮะ
อ๋อกำลังตัก
แล้วกำลังจะเสิร์ฟมัสมั่นไก่นะครับอ่ามาแล้วครับนี่มัสมั่นไก่ นะฮะ วันมอวันมอ โอเค thank you อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการรับประทานอาหารที่
โอเคโอเค
ต้องบอกว่าหลากหลายเลยนะครับถ้าใครที่ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้คงนึกถึงว่าเวลา พระสงฆ์บ้านเราเนี่ยนะครับ ฉันอาหารเนี่ย ก็คล้ายๆอย่างนี้นะครับดูบรรยากาศแล้วนี่ก็ต้องบอกว่า
เอายังเอายังเอาอยู่แหละ
ต้นกำเนิดเมืองพุทธยังไงก็อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่าอร่อยหรือเปล่า
ครัวคุณชาย
อืม ไม่เลวเลยครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับที่คณะเรานะฮะเดินมาในตลาดตรงนี้เป็นเดอร์มาสแควร์นะฮะข้างหน้านี้ครับก็คลาคล่ำไปด้วยผู้คนและคณะเรากำลังเดินไปข้างหน้านะครับ ว่ากันว่าไกด์บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดู กุมารีกุมารีเนี่ยเป็นตัวแทนของเทพนะครับที่เหมือนสมมุติเทพเนี่ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้กำลังเดินไปข้างหน้าที่เราเห็นไกลๆเนี่ยน่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่านะครับแต่ระหว่างทางตอนนี้ท่านจะได้เห็นว่าบรรยากาศผู้คนที่นี่นะครับแล้วย้อนหลังไปสามสิบปีที่แล้วเนี่ย ผมว่าไม่ต่างกับประเทศไทยเราตอนนั้นนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยท่านจะเห็นว่าบรรยากาศที่นี่นะครับ เราเดินอยู่ในตลาดเนี่ยนะครับก็ บรรยากาศนึกถึงประเทศไทยเราในอดีตนะครับและนี่ครับอยากให้ท่านได้เห็นบรรยากาศของ คนที่นี่ครับการค้าที่นี่การขายที่นี่ก็เป็นตึกแถวเป็นบรรยากาศแบบ ในอดีตของเราหรือว่าในบางพื้นที่ในต่างจังหวัดของเราก็ยังหลงเหลืออยู่คล้ายๆกันแต่ท่านจะเห็นว่าที่นี่ยังยังต้องพัฒนาอีกเยอะแล้วก็ดูจากบ้านเมืองแล้วเนี่ยนะผมเชื่อว่าประเทศไทยเราดีกว่าเยอะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับข้างหน้ามีอะไรครับ ครับและนี่นะครับที่เป็นที่พำนักของกุมารีนะครับใครที่ได้เข้าไป ขอพรจากกุมารีนะครับที่เป็นสมมุติเทพนะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลัง
โอ้ร้ายนะซื้อมาเร็วเลย
เดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างในแต่แต่ว่าข้างในผมไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะแต่เดี๋ยวจะพยายามหารูปภาพมาให้ท่านดูว่า ใบหน้าของกุมารีเนี่ย เธอหน้าตาอย่างไรสักครู่ครับตามเข้าไปดูครับ
ครับ
นะคะว่าเรียกว่าเป็นเมืองเก่านะคะ แล้วก็น่าค้นคว้าน่าค้นหาน่าติดตาม ถ้าถามว่าเปรียบเทียบกับเมืองไทยแล้วเนี่ยบ้านเราก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะ แต่ที่นี่ก็ยังมีเอ่อร่องรอยนะคะของเรียกว่าการใช้ชีวิตนะคะของคนที่ในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ยังมีเรื่องของสถาปัตยกรรมที่ยังบวกผสมผสานกับสถาปัตสถาปัตยกรรมใหม่ๆ แต่ถ้ารวมแล้วเนี่ยนะคะก็กรุงเทพบ้านเราก็อาจจะเรียกว่าศิวิไลซ์กว่านะคะ เรื่องของความเป็นอยู่ของแต่ละคนการรับประทานอาหารอะไรก็ดีอะค่ะเรื่องด้วยเราอาจจะไม่คุ้นอะนะคะ แต่ที่นี่ดูแล้วก็เรียกว่าถ้ามาก็คือถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในโลก ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่ต้องมาดูที่นี่ค่ะเนปาลค่ะกาฐมาณฑุค่ะ
ครับและนี่นะครับที่เป็นที่พำนักของกุมารีนะครับใครที่ได้เข้าไป ขอพรจากกุมารีนะครับที่เป็นสมมุติเทพนะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลัง
โอ้ร้ายนะซื้อมาเร็วเลย
เดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างในแต่แต่ว่าข้างในผมไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะแต่เดี๋ยวจะพยายามหารูปภาพมาให้ท่านดูว่า ใบหน้าของกุมารีเนี่ย เธอหน้าตาอย่างไรสักครู่ครับตามเข้าไปดูครับ
ครับ
तपोवन माझ तप्न देऊ मलाई, सहन्छु कष्ट दुई कडा माझ झेलिन देऊ मलाई।
ครับและนี่แหละครับใบหน้าของกุมารีนะฮะเราจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเฉพาะใบหน้าจากรูปโปสเตอร์ ซึ่งเขาอนุญาตให้ถ่ายเท่านั้น แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คณะของเราก็ได้ไปข้างในด้านในแล้วก็ได้ ชมพระพักตร์ของกุมารีไปแล้วนะครับ นี่ครับรู้สึกที่เมื่อคู่ที่เราได้เห็นเนี่ยน่าจะเป็นองค์นี้นะฮะ ที่ได้เห็นนะครับ แต่ว่ามีหลายองค์นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยมีประมาณห้าองค์นะครับ แต่ละองค์ก็มีอายุไม่เท่ากันนะแต่ว่าตอนนี้ที่เห็นเนี่ย ทุกทุกองค์นี้ก็จะมีคุณลักษณะที่ ที่เขาพิสูจน์ได้ว่าเป็นสมมุติเทพนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นในอดีตชาติเนี่ยเป็น ตระกูลต้นตระกูลนี่คือสักยวงศ์ก็คือ ตระกูลต้นตระกูลของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ นี่ก็คือให้ดู พระพักตร์และก็ใบหน้านะครับ
रस मूलको थोपा बनी।
ครับแล้วเรามาตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ผู้ที่เชี่ยวชาญอธิบายหน่อยนะนะคุณสุทินอธิบายนะฮะบริเวณนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เออเราอยู่ในเดอร์บาสแควร์ซึ่งเป็นจัตุรัสเมืองเก่า ทั้งหมดที่เราเดินผ่านมากันตรงเนี้ยเป็นเขาถือว่าเป็นมรดกโลกเป็น World Heritage ของยูเนสโกอาคารแต่ละหลังต่างๆเนี่ยนะครับสร้างกันมาจริงๆแล้วเนี่ยพันกว่าปี
อืม
ซ่อมแซมอะไรกันมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะจนถึงแบบจนถึงปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นศูนย์กลางเป็นชุมชนเป็นตลาดอยู่ เป็นที่ ชุมนุมของเหล่าทวยเทพ เทพของฮินดูก็จะมีพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือหรือว่าเทพทั้งสามตรีมุรติก็จะเป็นวัดพระศิวะพระนารายณ์อันนี้เป็นพระศิวะปางหนึ่งชื่อไพรัมเป็นเป็นเทพ ปางดุร้ายของพระศิวะที่จะลงมาปราบมาร
อืม
หรือว่ายังดีเราจะมีบ้านอยู่ข้างหลังนี้ก็คือจะสอนเรื่องกามสูตรก็คือเป็นเทพแห่งเพราะว่าเขาถือว่าการเกิดทำให้มนุษย์จะอยู่ต่อไปในความเชื่อฮินดู
झुले कालमा केश धानका दुई।
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาที่ประเทศเนปาลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัย และถ้าเกิดเรามองไปบนด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นเทือกเขาหิมาลัย เป็นเทือกที่เป็น หิมะนะปกคลุมทั้งเขาเลยโอ้โหสุดยอดมากเลย เรียกว่ามาครั้งนี้คุ้มสุดคุ้มแล้วพวกเราก็มากันนี้จากฝั่งลาวด้วยสปปลาวนะคะ เย
วันนี้ วันนี้เจซีพาเรามาสู่หลังคาโลก
้
ขณะนี้เราอยู่หลังคาโลกนะคะ
ใช่ สูงสุดสูงที่สุดเป็นหลังคาโลกที่เรียกว่าเรามาเนี่ย อือหือบรรยากาศดีมากอาหารก็อร่อยอร่อย อยากเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาว เจ ซี เรานะคะ ให้มาเที่ยวกับ เจ ซี Joy and Coin เรานะคะ สุดยอดมากกินหรูอยู่สบายและที่สำคัญ เรามาเจอในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ
เป็นของโชคดีนะที่เราตัดสินใจถูกแล้วนะคะที่มาร่วมทริปนี้กับท่านประธาน
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ
เพราะว่าที่อื่นอ่าเราคิดว่าคงไม่เทียบเท่าที่ เจ ซี จัดให้
ใช่ ขอบคุณ เจ ซี เยี่ยมสุดๆเย้
เยี่ยมค่ะ
स्पर्श चाहिँदैन दुई हातको।
ครับแล้วก็อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่อยากให้ท่านได้มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศที่นี่นะครับเพราะว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยนะครับอ่าหลายท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยมีโอกาสมาเพราะว่าที่นี่เนี่ยน้อยคนนักที่จะมาสำหรับคนไทยเราก็คงจะรู้สึกไม่แตกต่างเพราะบรรยากาศก็เหมือนเมืองไทยเราแต่จริงๆมันไม่ไม่เหมือนนะครับเพราะมีความแตกต่างเพราะนี่ เป็นประวัติศาสตร์เป็นมรดกโลกเป็นมรดกโลกอย่างไรมีรายละเอียดยังไงนะครับเดี๋ยวถามผู้ที่มีความเชี่ยวชาญที่นี่อันนี้คุณแอนนะครับคุณแอนที่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ นะคะแอนเป็นหัวหน้าทัวร์นะคะนำคณะจอยแอนคอยนะคะเดินทางมาที่ประเทศเนปาลนะคะตอนนี้ขออนุญาตแนะนำเมืองบักตะปู ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงเก่าแก่โบราณที่สุดเมืองหลวงแห่งแรกนะคะของเนปาลอยู่ที่นี่
อืม
นะคะแต่ว่าชุมชนบริเวณแถบนี้เนี่ยถือว่ายิ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานคือ สองพัน ปีที่ผ่านมานะคะชุมชนคนโบราณที่นี่ชุมชนเขาเรียกว่าเผ่าเนวา
ครับ
นะคะเผ่าเนวามีภาษาของตัวเองจนกระทั่งทุกวันนี้เนวาก็ยังอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ
อืม
เมืองบักตะปูที่เรากำลังเดินขึ้นไปเนี่ยนะคะเริ่มเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ประมาณศตวรรษที่สิบเอ็ดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเห็นพระราชวังต่างๆเนี่ยจะเริ่มสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้าถึงสิบแปดคือราชวงศ์มัลละทั้งหมดนะคะก็จะมีวัดโบราณมีอะไรต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างถ้าท่านจะเห็นนะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะ
อืม มุมนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นอะไรนะครับ
วัดทุรคานะคะเป็นเทวสถานนะคะที่คนฮินดูนะคะบูชาเทพทุรคาก็คือพระแม่อุมาปางที่ดุร้ายที่สุด
วัดธุรกานะครับ อืม
นะคะวัดนี้นะคะสร้างขึ้นในศตวรรษที่สิบเจ็ดก็ประมาณสามร้อยกว่าปีแล้วนะคะดูจากต้นไม้แล้วก็ดูหินแกะสลักนี่คือศิลปะแบบฮินดูโบราณนะคะซึ่งเป็นที่บูชาที่เขาเคารพนับถือมาก
ครับ อืม
นะคะก็จะมีสีแดงเป็นติกะที่บูชาด้วยค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับเป็นโบราณสถานของที่นี่นะครับ จะเห็นว่านะครับทางขึ้นก็ ค่อนข้างจะไม่ค่อยสะดวกสบายนักนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับก็จะมี บรรยากาศนะครับที่จะเห็นถึงความเก่าของที่นี่ไปครับเดี๋ยวเราพากันไปดูครับเชิญครับ
पर्यो, बोली वचन मिठो मुस्कान झनै मन पर्यो। यो सृष्टि रहुन्जेल यो हावा बहुन्जेल, यो सृष्टि रहुन्जेल यो हावा बहुन्जेल, म तिमीलाई माया गर्छु ढुकढुकी चलुन्जेल, हो म तिमीलाई माया गर्छु ढुकढुकी चलुन्जेल।
ครับแล้วก็มาอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เป็นที่น่าสนใจที่อยากจะฝากให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้สัมผัส วันนี้เรามาอีกเมืองหนึ่งในช่วงบ่ายเนี่ยเป็นเมืองที่สองเป็นเมืองหลวงที่สองนะครับของราชวงศ์มาละ เมื่อเช้าเนี่ยเราไปบักกะปูและตอนนี้เราก็มา
ปักตะปู ปาตัน
ปาตันนะครับปาตันนี่หรือ City of the Art
ค่ะ
เป็นเมืองอย่างไรครับคุณแอนครับ
นะคะที่นี่ถือว่าเป็นเมืองหลวงที่สองนะคะอย่างที่เรียนว่าเมืองปักตะปูเมื่อเช้านี้ที่เราไปเที่ยวนะคะเป็นเมืองหลวงแรกสร้างตั้งแต่คือมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเอ็ดมาเริ่มสร้างตึกเยอะๆเนี่ยตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้าถึงสิบแปดเนี่ยจะเยอะที่สุด ส่วนเมืองปาตันเนี่ยสมัยหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มมีการรวมกลุ่มการตั้งชุมชนที่ปาตันนะคะก็มีการสร้างวังสร้างเมืองต่างๆเริ่มสร้างบริเวณแถวๆเนี้ยประมาณศตวรรษที่สิบสี่นะคะสร้างต่อขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆลักษณะของเมืองคล้ายๆกันปาตันเนี่ยคนเนปาลีคนเนปาลเนี่ยเรียกว่าลาลิตปูนะคะเรียกว่าเมืองลาลิตปูคือ City of Art นะคะเมืองแห่งศิลปะนะคะเราก็จะสามารถเห็นได้การแกะสลักหินนะคะถ้าเป็นเทวสถานของฮินดูเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะจะแกะสลักด้วยหินนะคะซะส่วนใหญ่ก็จะขึ้นชื่อนะคะเรื่องเรื่องงานฝีมืองานหัตถกรรมงานแกะสลักต่างๆส่วนบริเวณด้านนี้นะคะที่เราจะเดินต่อไปเที่ยวชมนะคะถ้าแถบด้านนี้ทั้งหมดคือแถบพระราชวังโบราณนะคะซึ่งลักษณะคล้ายๆกันอันนี้เป็นพระราชวังที่กษัตริย์อยู่นะคะหอที่สูงที่สุดอันนี้สำคัญที่สุดก็คือวัดตาเลจูก็คือวังของเทพธิดาตาเลจูซึ่งเดี๋ยวเราไปด้านหน้าเราจะเห็นว่ามีเสาที่มีกษัตริย์มาละเนี่ยหันหน้าเข้าไปแล้วไหว้เข้าไปที่วัดนะคะไอ้ไหว้เข้าไปที่วัดตาเลจูเหมือนที่ปักตะปูเลยค่ะ
อืม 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 ครับก็เราไปดูกันนะครับว่าเมืองหลวงที่สองนะครับอ่าที่นี่แตกต่างกับเมื่อเช้าอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับนะครับ
म तिमीलाई माया गर्छु यो संसार हुन्जेल, हो म तिमीलाई माया गर्छु यो संसार हुन्जेल। तिम्रो आँखा तिम्रो ओठा रूपै मन पर्यो।
ครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายของทริปนี้นะครับในเนปาลเราตอนนี้เราอยู่ที่กาฐมาณฑุมีอะไรที่จุดที่เราอยากอธิบายเป็นจุดสุดท้ายก่อนจากนครเนปาลเนี่ยนะครับที่นี่นะครับที่เมืองเนปาลเนี่ยมีอะไรคุณพี่อธิบายครับว่าตรงนี้มีอะไรน่าสนใจเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อันนี้คือวัดประสุปตินาถนะครับ ถ้าเราดูไปเนี่ยจะคือตัวเจดีย์ใหญ่จะอยู่ตรงนั้น ก็ถือเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศเนปาลและก็เป็นวัดหลวงด้วย เราเห็นควันที่ขึ้นเนี่ย ถ้าเปิดกล้องซูมเข้าไปดีๆ จะเห็นว่าจะมีเชิงตะกอนเป็นรถหลั่นไปเรื่อยๆ เยอะแยะเลยนะฮะจริงๆแล้วถ้าเผื่อเราเดินเข้าไปลึกๆเนี่ยจะมีอีกหลายเชิงตะกอนนั่นคือที่เผาศพคนฮินดูจะต้อง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะต้องเอามาเผานะครับ ก็คือพอตายไปปุ๊บเพราะฉะนั้นบางทีคนที่จวนจะตายคนแก่คนป่วยเนี่ยก็จะเอามานอนอยู่ใกล้ๆเพื่อที่จะได้เผาเลย เพราะเขารู้แล้วว่าจากต่างจังหวัดนะ แล้วก็ในประเพณีอดีตเนี่ยมันสนุกกว่า เพราะว่า ภรรยาจะต้องตายไปด้วยถ้าสามีตายอะไรเงี้ยเพราะภรรยาจะอยู่สมัยก่อนเนี่ยสามีเป็นคนหาเลี้ยงใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันนี้แม่น้ำชื่อพักมาติครับเขาก็ถือว่าแม่น้ำเนี่ยไหลมาจากเอเวอเรสต์ก็คือจากเทือกเขาหิมาลัย
อืม และนี่แม่น้ำอะไรครับ
มันจะลงไปแม่น้ำและแม่น้ำสายนี้เนี่ยจะไปต่อกับแม่น้ำคงคาก็ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จากป่าหิมพานต์ที่เราเรียนกันนะข้างบนนู้นอะไรที่เราดูกันเมื่อวานนั่นแหละ
อ๋อ ครับ จากป่าหิมพานต์ลงมาสายนี้แล้วก็ไปต่อที่คงคาเข้าอินเดีย
ครับ ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วครับ
นะครับและนี่ครับคือสิ่งที่เป็นความศรัทธาที่หลายคนค้นหาว่าเอ๊ะอะไรที่เป็นความศรัทธาของคนในย่านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเนปาลอินเดียแล้วก็ทิเบตฮินดูทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับและนี่ครับที่เป็นความศรัทธาที่เราอยากให้ท่านได้เห็นว่านี่ครับที่นี่คือเนปาลครับขอบคุณท่านครับ
ฮินดูเป็นฮินดูฮินดู ครับผม ครับ
बाटो छोड्यो बिराए कि रिसायो कि कि अन्तै माया जोड्यो। ए बिराए कि रिसायो कि कि अन्तै माया जोड्यो।
तिमीले पनि भइगयो नि भेटमा नजर मोड्यो, तिमीले पनि भइगयो नि भेटमा नजर मोड्यो। बिराएकी।